เอาละจ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง ตามคำขอค่ะ สกินนี่อย่างมื้อนี้สกินซกเล็กนะคะ ลาบเลียด เคยกินบ่คะลาบเลียดค่ะลาบเลียด ใส่เนื้อลงไปแล้วนี่ วันนี้เฮ็ดเป็นต้นโคโรเคเร่เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เลือดลงไปก่อน อันนี้เลือดนะคะ เลือดแช่แข็งนะจ๊ะนะจ๊ะ เอาสิมาเลือดก่อนพี่น้อง พอ มาเลือดแดงจั่วจั่วเลย สวงเลียงสวงเลียงก็จังสิว่าโซกเล็ก เลือดงัวด้วยค่ะเด้อนี่ เลือดวัวนะ ถ้าใครจะไปซื้อตามก็นี่เลยนะห้างฝรั่งมีขายนะจ๊ะ ตามด้วยพรจ้าพร น้องพรของเฮา ต้องคมขม จวดจัว ตามด้วยเกลือ หน่อยสิมามาจะขานาทีก่อนนะคะเด้อ ผงนัวผงนัว แสบปันไดบ่มีผงนัวกับบ่แสบเด้อ โอเค อีกห้านาทีค่ะ คนก่อน ให้เลือดกับ อัน ดี ดีวัว เข้าไปในเนื้อ เป็นตะแซบเป็นตะแซบสวกแหลกสวกแหลกสักครู่สักครู่ เอาละจ้าเอาละจ้าพร้อมแล้วจ้า ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ใส่พริกลงไปจ้า สูพริกบ่ค่อยได้ปานใดเด้อซุมื้อนี้ แต่ว่าคันก้อยบ่เผ็ดกับบ่แซ่บนะพี่น้องสริม ซิมซิ อืม ไม่ขม ต้องเอาขมขมเผ็ดตายขมแปะตายมันยังสิแซ่บ อีกจะคำ อืม เลิศ ข้าวครัว น้ำปลาร้านิดหน่อย ใส่ปลาร้านิดหน่อยมันจะได้นัวๆเอ้ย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 ปลาแดกค่อย ปลาร้านิดหน่อย เนี่ย ไปใส่เสียใส่ผักลงไปต้นหอมผักชี หอมแดง แต่แซ่บบ่พี่น้อง เด้อ อืมตักใส่จาน พร้อมพร้อมพร้อม เสร็จแล้วเรียบร้อยแต่แซ่บบ่พี่น้องยับหมอออกก่อน เฮ้ยเขาก็ออกจาก หมดออกมาใส่ใหม่ๆเห็นบ่ น่ากินน่ากินไหมจ๊ะจัดให้ตามคำขอเลยค่ะสำหรับซกเล็กมื้อนี้เนาะ เอาละพร้อมแล้ว ลาบแดงๆตามต้องการพี่น้องจัดขอมาก็จัดให้นะคะ เอาละเบาๆหลายอย่าห่างนะพี่น้องได้เวลาเวลาแล้วก็ จวดจนตัว ไปไปไป ก้อยแดงๆกินน้ำเนี่ยจักหน่อยเด้อหิวน้ำ ผุนเด้เสื่องก่อน <laughs> อืม กินยากกันยังกินเยอะนะคนเฮานี่ มา ไม่ต้องพูดเยอะ จวดเลยจ้ะ อือหือ ขมได้ใจ จัดไป จำเลือดมันพี่น้อง โอ้ยหวานจ่วยๆ หวานจ่วยๆพี่น้องเอ้ยอืม จะ ออกขม เนื้อหวานหวาน เข้ากันกับผักสะระแหน่ อืม สมใจอยากแล้วพี่น้อง ถือใจผู้ขอมาบ่น้อ ก้อยแน่ไม่น้อยก้อยแน่ ก้อยบักนาวก็ได้ ซกเล็กก็ได้เพิ่นมา จัดให้มื้อนี้บ่ผิดหวัง ตอนใหญ่ๆซะด้วยนะจ๊ะนี่อ่ะ อืม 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 เต็มปาก เต็มคำ ถือใจบ่พี่น้อง เนื้อกรอบดีดี ลางคนสิก้อยบ่ใส่ปลาแดก บางคนสิใส่แล้วแต่ความมัก แล้วถ้าว่า อันเป็น ซกเล็ก ก้อยใส่เลือดเนี่ย ต้องมักดีไว้ก่อน ให้คือกันมาหน่อยเฮ็ดให้เบิ่ง เนื้อสิกรอบ คันได้ดีแท้แห้งคัก นะพี่น้องเอ้ย แต่ดีน้องพ่อนก็สุดยอดแล้ว อืม มันได้เป๊กไหลลื่นมันก็เลยแซ่บตื่มพี่น้อง คัก เลิศ พี่น้องขอมาหลายแล้วแม่นบ่ทันได้เฮ็ดให้ บ่ทันได้ประสบมือ อีกอย่างหนึ่ง คันเฮาสิกินก้อยนี่มันต้องรออารมณ์กันนะพี่น้องอารมณ์อยากได้มันจังสิแซ่บอืม คันเฮาอยากเฮากินแซ่บพี่น้องก็สิอยากนำเนาะแต่ว่าผู้ลางคนก็บ่กินดิบก็แนมข้ามไปเด้อพี่น้องเด้อ อืม โอ้ย ดึงหูไปจากออกใช่เนาะบัดนะ มึงเนี่ย ข้าวก็ฮ้อนก้อยก็เผ็ดเนื้อก็กรอบอ้าว <laughs> อ้าวอ้าว อืม บ่หมดดอก ต้องในรอบสองเพราะว่าเนื้อสักแพ็คหนึ่ง ไม่ว่าหน่อยเด้อ สี่ตอน หั่นมาแล้วได้บักหลายหนึ่ง เนื้อที่แม่น้อยเอามาก้อย เป็นเนื้อที่ฝรั่งเอามาเฮ็ดสเต็ก เนื้อส่วนที่แซ่บ ส่วนที่กรอบ คันถ้าซื้อเป็นกิโลกับแพงแพงเติบอยู่แต่ว่าอันนึง ซื้อแค่สี่แผ่นแผ่นบางๆ อุ้ย พี่น้องเลย เผ็ด เผ็ดได้บ้าน เผ็ดมันแล้วน้ำมูกน้ำตาไหลแล้วเนี่ย เขาว่าเน้นเน้นเนื้อ แต่แนะนำนะคะ คนที่ชอบกินแบบนี้ อยู่เมืองนอกน่ะ คุณต้องมียาถ่ายนะ คุณนายซื้อยาถ่ายมาไว้แล้วนะคะ เบนด้าห้าร้อยเม็ดเดียวครั้งเดียวเอาอยู่ <laughs> เบิ่งปากเป็นตะกี้เดียดเนาะ พี่นายซื้อมาเป็นโหลค่ะ โอ้ยเผ็ด ฮ้อน แซ่บ อยู่จะเป็ดกันนะ ดอกขาวด้วยด้วย แล้วจะวานน้ำด้วย จูไส้ติดไปเลย ว่ามันขวดมัน แต่ข้างในน่ะเราสาบานให้ตาย โอ้ยเป็กที่สองก็กินยากเนาะ กินแต่เราไปนอนตายเอือกเลือกอยู่ในเตียงมาในช่วงนี้กำลังอืดค่ะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเวียกกินข้าวดีดี กะหล่ำบ้านเฮา เขาเอิ้นกะหล่ำเบาอืม อืม กะหล่ำทอดน้ำปลาก็อร่อย เดี๋ยวจะทำให้ดู ถ้ากะหล่ำบ้านนี่โอ้ยว่าแม่นยำกระดาษ โอ้ย มันแซ่บแต่ละพี่น้อง อืม อืม โอ้อิ่มจัง อืม จานเลือดนั่นมันสิแซ่บ มันแท้มาใส่กันกับ มาหรือหมักใส่กับดี อืม สุดยอด พริกขั่วใหม่ๆข้าวคั่วขั่วใหม่ๆแห้งแซ่บคัก คันก้อยขมน่ะ ใส่เกลือกับน้ำปลามันก็แซ่บอยู่แต่ว่าคันใส่ปลาแดกไปนำนี่ มันสินัวโหน่งแซ่บ อืม ป๊าบ ให้ได้สิหมด ขอมากก็จัดให้ ทั้งกินทั้งให้พี่น้องเอ้ย เมาแล้วบัดเนี่ย วิ่งวิ่งออกหูเลย โอ้ เป็กเคิง ยาตัว คันเห็นเดี๋ยวขวดจังซี่เหล้าขาวก็เป็นที่ฮู้กันเนาะบ่ต้องบอกเนาะว่าเหล้าขาวรุ่นใด รุ่นไฟออกแสงพุ่นล่ะ เอาคำสุดท้ายอำลาพระจาก เดี๋ยวซอบ่ไป กินคืนนี้มันสิออกทางเก่า อืม ยกสองโป่ง ยกความแซ่บ เขา เขาแทบสิบ่บก เน้นเนื้อ แซ่บหลาย เอาละ ไปแล้วจ้าด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บกินแล้วก็แซวหนี้